ล้างพิษให้ครบเจ็ดวัน ก็จะปลอดภัยจากพิษยาสั่ง ยาสั่งไม่ว่าใครจะเป็นคนทำก็ตาม ยาถอนก็จะเป็นตำรับเดียวกันทั้งหมด เรียกว่าแก้ได้ทุกสำนักนั่นเอง ไพฑูรย์ไปที่พนมสารคามแบบตัวคนเดียว มีปืนติดไปสองกระบอก สวมเสื้อแจ็คเก็ตที่เป็นเสื้อกันหนาวอย่างบางๆ
ครับ
สวมแว่นตาดำปิดบังโฉม ปืนลูกโม่เสียบไว้ด้านหลัง ปืนออโตเมติกเสียบไว้ด้านหน้า พักอยู่ที่โรงแรมที่มีอยู่เพียงแห่งเดียว มีห้องพักอยู่ห้าห้อง จมอยู่แต่ในห้อง จะออกจากห้องก็ต่อเมื่อจะไปยืดเส้นยืดสาย หรือหาอาหารกินเท่านั้น
พอปานเบิ่งหนังตั่วหนิฟัง
และไปแบบไม่เป็นเป้าสายตา เช้าวันนั้นไพฑูรย์ไปเดินตลาดเช้า ที่นั่นมีของป่ามาขาย ทำให้คิดถึงตลาดเช้าที่จังหวัดตากบ้านเกิด ขณะที่เดินชมตลาดเป็นระยะน้อย ก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องให้คนช่วย จึงสาวเท้าเข้าไปดูเหตุการณ์ ก็พบแม่ค้าสาวขายน้ำผึ้งป่าเป็นขวดสำเร็จรูป และที่เป็นรังผึ้งเล็กๆ ที่เรียกว่ามิม เธอถูกชายหน้าตาดุไว้หนวดเคราที่ต่อมาจึงรู้ว่าเป็นอันธพาลสังกัดกำนันเตรง คนไทยเชื้อสายเขมรที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่า แดงเคราลวนลาม พอจับความจากเจ้าแดงเคราได้ว่า อีนี่พูดไม่รู้ฟัง ก็กูขอเหมาทั้งหมด มึงก็ตกลงให้กูเหมา กูก็ควักเงินให้คำว่าเหมาของกูก็คือรวมทั้งตัวมึงด้วย ดังนั้นมึงต้องไปกับกู กูไม่รับเงินคืนเว้ยคำพูดต้องเป็นคำพูด